Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
อ่าก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนมากๆเลยนะคะ ก็อยู่กับเซฟ 8bahtz ค่ะ วันนี้เนาะเซฟก็จะพาทุกๆคนเนี่ยมาดูกันในส่วนของเทพอัศนีกันค่ะ ซึ่งก่อนจะไปดูเห็นอะไรใช่ไหมล่ะคะทุกคน มันมีให้สุ่มกาชาค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปิดคลิปด้วยการสุ่มเนาะกาชาต่างๆนะคะ ไปเลยเนาะนะคะ สุ่มโดยไม่คิดว่าจะได้หรือเปล่า อันนี้คือเปอร์เซ็นต์เนาะที่มันจะออกให้ซึ่งมันก็ยังน้อยอยู่ดีแหละทุกคนนะคะ บทมันจะออกก็ออก เมื่อเช้าถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้จะเห็นว่าเซฟสุ่มไปเยอะมาก ได้ Ancient เยอะมาก แต่ Ancient ห้าดาวหมดแล้ว อืม นะคะ ก็เป็นอะไรที่แอบแบบ โศกเศร้าอยู่ประมาณหนึ่งนะคะทุกคนก็แบบเออ ไม่เป็นไรนะคะ ก็สุ่มไปสุ่มไปเรื่อยๆ สุ่มไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะเซฟก็เออสุ่มให้มันแบบออกไปก่อนเนาะเออมีอะไรก็สุ่มไปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีรวมมิตรนะคะ Legendary ต่างๆ มากมายค่ะทุกคน ส่วนรีวิวในวันนี้นะคะ จากที่ดูนะคะ ในส่วนของตัวเทพอัศนีแล้วเนี่ยนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะไปใช้ได้หมดไหนดีทุกคน เพราะว่าหนึ่ง อ่านแล้วว่า arena มันก็เหมือนจะได้ แต่ arena มันยังมีตัวอื่นที่สามารถทดแทนได้อีกนึกออกปะเออแล้วถ้าเป็นใน part ของการลงด่านอย่างเงี้ยไม่ไม่รอดอยู่แล้ว เพราะว่าหนึ่งตัวของที่เป็นถ้าไม่ใช่ตัว Burning Spike อะค่ะ ส่วนใหญ่จะยืนไม่ค่อยไหวเนาะนะคะ แล้วก็อืม ตีบอสกิลไม่รู้ไม่ชัวร์และไม่แน่นอนอ่านะคะเผื่อใครอาจจะเอาไป adapt นะคะ ใช้ในส่วนของการตีบอสกิลอันนี้ก็ต้องรอดูกันค่ะทุกคน เอาล่ะนะคะ ก็อ่ะเรามา zoom in นะคะ ตัวของ skin แล้วก็ skill ต่างๆของเขาเลยเนาะว่า เฮ้ย มีอะไรกันมาบ้างนะคะ ซึ่งในตัวของเทพอัศนีนะคะ ก็จะมี skill แบบนี้เลยค่ะทุกคน เจ้าอัศนีนะคะ ก็จะมีความเสียหายค่ะ เป็นธาตุไฟฟ้านะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ ก็ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของพลังโจมตีเนาะ บวกคุกกี้นะคะ ความเสียหายคงที่ตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุดค่ะ แล้วก็การโจมตีครั้งสุดท้ายของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน ซึ่งนะคะความเสียหายค่ะเปอร์เซ็นต์นะคะ ต่ออัตรา cri หนึ่งเปอร์เซ็นต์จำกัดสูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์กระแสไฟแรงสูงนะคะของศัตรูที่ถูกโจมตีเนี่ยจะความเสียหายอยู่ที่ แปดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ Hyper Charge นะคะเพิ่มความสามารถต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่ออัตรา cri ที่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะก็ถ้าเป็นตัวเองเนาะก็ลดความเสียหายค่ะ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์จำนวนสูงสุดนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วมีการเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของตัวเองอีกด้วยค่ะทุกคนก็จะมีการลด buff คงที่นะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะต่างๆ แล้วก็คุกกี้ที่มี skill ธาตุไฟฟ้า ไม่รู้ว่าจะเอามาตีพวกบอสอะไรได้ไหมแต่ว่าถ้าตัวน้องของอ่าเมโลบันนี่เนี่ยน่าสนใจนะคะสายฟ้าลูกโซ่ Hyper Charge นะคะ ก็ทำงานทุกครั้งนะคะ จากการโจมตีปกติครั้งที่ สาม เมื่ออยู่ในสถานะ Hyper Charge นะคะความเสียหายลูกโซ่สูงสุด แปด ครั้งด้วยกันนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ พลังเทพอัศนีซ้อนทับสูงสุด หนึ่ง อันนะคะ ทุกการโจมตีธาตุไฟฟ้า สิบ ครั้งบวกซ้อนทับ หนึ่ง อันทุก ห้า วินาทีเริ่มต่อสู้นะคะ ทุกคนก็คือมันจะมีค่อนข้าง skill ค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ พลังเทพอัศนีก็จะมีพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ การลงทัณฑ์แห่งเทพอัศนีจะทำงานซ้อนทับสูงสุดครบ เจ็ด อันด้วยกันนะคะ ซึ่งมีมหากาพย์กระแสไฟต่างๆด้วย และเมื่อทำแยมสโตนนะคะ มันจะมีอะไรเพิ่มเติมเนาะ ก็มีเอฟเฟกต์ของการผู้นำด้วยค่ะ ฟ้าผ่านะคะก็คือเพิ่มอัตรา critical ให้กับคุกกี้ที่มี skill ธาตุไฟฟ้า เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เมื่อเข้าสู่การโจมตีนะคะ หรือเมื่อเข้าสู่การต่อสู้เนาะทุกคน เพิ่มอัตรา cri ให้ตัวเองค่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อคุกกี้ในทีมหนึ่งตัวที่มี skill ธาตุไฟฟ้ายกเว้นตัวเอง อันเนี้ยถ้าลง หนูตีบอสกิลได้ปะนะ น่าสนใจเนาะทุกคนนะคะ เอ๊น่าสนใจเพราะทีมไฟฟ้ามันก็จะมีอยู่นะ ที่ใช้ไฟฟ้าแล้วก็ในการตีบอสกิล ต่อมาค่ะแยมสโตนนะคะ ก็จะทำอ่ะตัวของพลังสายฟ้าให้แข็งแกร่งขึ้นเนาะ ซึ่งตรงนี้นะคะ มันจะมีในส่วนของการสลายโล่นี่เห็นไหม โล่พลังชีวิตเป็นโมฆะอีกด้วยนะคะ ทุกคนปล่อยกระแสไฟฟ้าเนาะ พายุสายฟ้าต่างๆนะคะ ที่มี skill เนาะ super charge นะคะ เพิ่มค่าความสามารถตอน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของค่าอัตรา critical ที่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์อืม ซึ่งถ้าเราทำน่าจะเกินกันอยู่ประมาณเนื้อทุกคน เพิ่มค่าความเสียหายต่อหนึ่งเปอร์ของพลังของค่าอัตรา critical ที่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มพลังโจมตีของตัวเอง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์จำกัดสูงสุดที่ แปดเปอร์เซ็นต์เพิ่มความเสียหาย cri ของตัวเอง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์จำกัดสูงสุดสองอ่ายี่สิบ นะคะ เพิ่มการเพิกเฉยต่อการลดความเสียหาย skill นะคะ ต่างๆด้วยเนาะตามสัดส่วนการเพิ่มความเสียหายของบีบิสกิตธาตุไฟฟ้าเพิกเฉยความเสียหาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะ อืม เพิ่มความเสียหายของบิสกิตธาตุไฟฟ้า เพิ่มการเพิกเฉยต่อการลดความเสียหาย skill ตามสัดส่วนการเพิ่มความเสียหายของบิสกิตธาตุไฟฟ้า เอาล่ะมันมีเรื่องของธาตุไฟฟ้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วทุกคน นะคะ ของการเพิ่มความเสียหายธาตุไฟฟ้าสูงสุดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเพิกเฉยประมาณ หนึ่งต่อสอง ก็ถ้าเกิดว่าเอ่อ ของการเพิ่มก็คือถ้าเสียหายไฟฟ้าสัก สามสิบ ก็จะได้ อ๋อ ได้ทั้งหมดไม่เกิน สิบห้า ก็คือตอนนี้ถ้าเราใช้ เพิกเฉยอาจจะได้เยอะกว่าที่เป็นธาตุไฟฟ้าปะ เออ อันนี้ไม่ชัวร์ อันนี้อาจจะต้องไปรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน เอาล่ะนะคะ เมื่ออัปเกรดค่ะ เลเวลสิบนะคะ ได้อะไรบ้าง อัตรา critical ของตัวเองค่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการต้านทานลด cri ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้างั้นเราต้องทำค่าความสามารถ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของค่าอัตรา critical ที่เกิน แปดสิบ อืม เราตอนนี้เราเท่าไหร่อ่ะ อันเนี้ยห้าสิบเจ็ด บวกอีกสิบห้า ก็เป็น เจ็ดสิบสอง ขาดอีกแปด โห ก็บิวเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ใช่ไหม เออ นะคะ มีการบิวค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็น่าสนใจเนาะในส่วนของเรื่อง skill นะคะทุกคน เมื่อกี้ก็จะเป็นตัวของยามสโตนเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเราได้ปลุกพลังค่ะทุกคน มันมีเพิ่มความเสียหาย cri ให้อีกนะคะ โอ้ เจ็ดบวกห้าเป็น สิบสอง เพิ่มพลังชีวิต เพิ่มการลดความเสียหายของคุกกี้อัศนีนะคะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีค่ะอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอฟเฟกต์อาจจะดูไม่ได้หวือหวามาก แต่ก็น่าสนใจนะคะในการอัพ แล้วก็ถ้าเราอัพถึงเลเวล สามสิบ เนาะ ความเสียหายตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุดนะคะ ต่างๆด้วย โอ้ ลดความเสียหายเพิ่มเติมด้วยแฮะทุกคน น่าสนใจจังเลยนะคะ แต่ว่าแอบแอบบิวเยอะประมาณหนึ่งเนาะทุกคน อะ ถ้างั้นเดี๋ยวก่อนจะไปทำอย่างอื่นนะคะ เราไป test กับการลงด่านกันก่อนนะคะทุกคน ว่าเราเราลงด่านเนี่ยมันช่วยอะไรได้เยอะไหมนะคะ buff เบิฟอะไรเนี่ยมันได้ buff อะไรจากให้เพื่อนๆบ้างนะคะ นี่ test แต่ละตัวนะคะ
주 제도 모 르고 하늘을 넘 본 벌을 받을 때 다.
อ่ะ ไม่ใส่ท็อปปิ้งไม่ใส่บิสกิตนะ เพราะว่าเดี๋ยวโกงเกิน อ่ะ จะเป็นหนึ่งตัวที่ไม่มีธาตุใดๆ แล้วก็หนึ่งตัวที่มาจากธาตุไฟฟ้าค่ะ ฉันจะหาธาตุไฟฟ้าตัวไหนที่มันไม่ค่อยมี buff ได้บ้างอันนี้มันมี buff เยอะไหมเลเวลหนึ่งแต่ว่าน่าตุยก่อนวะ
비트 에 맞춰 싸워 볼까?
buff เยอะ buff เยอะเอาออกก่อน ไฟฟ้าที่ buff ไม่ค่อยจะมี
지키는 자의
ไหนแม่นางมี buff อะไรบ้าง
사 명.
เออแต่ว่ามันก็ยังมี buff แฮะ อ่ะเดี๋ยวเลือกตัวที่ไม่ค่อยมี buff
나랑 같은 편인 걸 다행으로 생각하라고.
อืม อ่ะ ลองดูกันก่อนนะคะ let's go ค่ะนะคะ ก็อันนี้เนาะเป็นการ test เนาะว่า skill เขามีอะไรบ้าง เขาก็จะมีเพิ่มอัตรา cri ค่ะนะคะ ที่ได้รับเนาะก็มี hyper charge นะคะต้านทานการลดอัตรา cri นะคะ ก็คือมอบให้แต่ตัวเองนะคะ ในส่วนของ buff เนาะแล้วก็เอ่อให้ทีมนะคะที่มีธาตุสายฟ้าอ่ะก็จะได้รับเหมือนกันบอสจะมีมหากาพย์กระแสไฟนะคะ ส่วนตัวที่ไม่มีธาตุไฟใดๆเลย ไม่ได้รับ buff ใดๆเลยค่ะทุกคน เห็นแล้วแอบเศร้าเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็น skill ประมาณนี้เนาะ skill ของเขาค่ะก็จะมีการโจมตีไปแต่ skill สุดท้ายของเขาจะค่อนข้างแรงเห็นไหม ปึ้งทีเดียวนะคะ หมดหลอดมานะคะ แล้วก็เขาไม่มีการฟื้นฟูเนาะทุกคนก็จะมีแต่การโจมตีอย่างเดียวนะคะ ซึ่งเขาจะโดดเด่นในส่วนของเรื่อง cri ค่อนข้างจะเป็นหลักนะคะ ถ้าทุกคนเห็นเมื่อกี้ที่เซฟถ้าทุกคนดูเนาะก็คืออาจจะต้องดันเรื่องของอัตรา cri เพิ่มขึ้นมาค่ะนะคะ ถึงจะสามารถใช้งานได้ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไป test ในส่วนของเรื่อง Arena เพิ่มเติมกันดีกว่าเนาะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะทุกคน ใน part ของ Arena นะคะ ลองเอาไปเอาตัวไป grouping เนาะทำการลงอ่า Arena นะคะ ไปตีชาวบ้าน ก็ที่จริงลองหลายรอบเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะตัดมาบางส่วนซึ่งจะบอกว่า ไม่ไหวค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะทุกคนแบบว่าแพ้เยอะมากๆใน tier ที่สับสูงๆนะคะ อ่าทุกคนดูนะคะ ส่วนตัวคิดว่าตัวที่จะแบบได้เล่นอ่ะ คือจะเป็นตัวบันนี่มากกว่า <laughs> จริงๆนะ คือกลายเป็นว่าตัวบันนี่อ่ะโอเคทุกคนนะคะ โดดเด่นใน arena แน่ๆ เราก็คิดว่าตีบอสกิวอะค่ะ น่าจะได้ใช้น้องอย่างแน่นอน เดี๋ยวตรงนี้เซฟมารีวิวอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันยังมีตัวของอ่าน้องเรมอนนะคะ แล้วก็ตัวของบันนี่ที่เรายังไม่ได้รีวิวกันเนาะ ส่วนของเทพอัศนีอะค่ะ ก็ส่วนใหญ่ win rate ถ้าไปเทียบกับคนที่ rank Grand สามละกัน หรือ Grand ขึ้นไปอย่างเงี้ยทุกคนแพ้หมดเลย <laughs> นะคะ เออแพ้หมดเลยเนาะ แล้วก็ถ้าเป็น tier เดียวกันเหมือนอ่าเหมือนซีที่แล้วเซฟเล่นแค่ Elite หนึ่งใช่ไหม Elite หนึ่งอ่ะมันยังพอเล่นได้บ้างนะคะ แพ้บ้างเล่นได้บ้าง แต่ส่วนตัวคิดว่าจะต้องอืม ใช้คล้ายๆเดิมไม่ก็เปลี่ยนจากตัวอัศนีออกละค่ะ แล้วก็ใส่เป็นปูเพียว แล้วก็เป็นสอง heal ไปเลยที่ใช้บันนี่ด้วยเนาะในการ heal นะคะ แล้วก็ buff ให้กับทีม อาจจะเป็นในลักษณะประมาณนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าอืมอัศนีถ้าทุกคนดูนะมันจะตุยก่อนนะคะ เพราะมันไม่ตุยก่อนเนาะมันก็จะโดดเจน้ำตาลมันก็จะไปก่อนทำให้ damage อะค่ะมันหาย พอ damage มันหายปุ๊บอะมันช่วยค่อนข้างยากมากๆเลย แล้วในส่วนของป้าโฮลี่อะค่ะ มันก็ปิวอีกเช่นกัน มันเลยทำให้เกมเล่นนะคะ ค่อนข้างยากมากนี่เห็นไหม อีกฝั่งหนึ่งคือเลือดเต็มหลอดเลยนะคะ แล้วก็ที่เซฟลองอีกทีมค่ะ อีกทีมหนึ่งเราชนะอาจจะเป็นเพราะเนื่องด้วยเรื่องของบิสกิตกับท็อปปิ้งหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเล่นกับคนที่แบบอ่ะพอเท่าเขาเท่ากันเนาะหรือสูงกว่าอย่างเงี้ยค่ะจะเห็นชัดเลยว่าโอเคน้องยังแพ้อยู่ หรืออาจจะเป็นเพราะจำนวนดาวของเซฟด้วยก็ได้เนาะบางคนห้า ห้าดาวรุ้งอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเล่นได้ก็ได้ หรือแบบคนที่ปลุกดาวรุ้งแล้วเนาะเพราะว่าการทำแยมสโตนนะคะพอมันมีดาวรุ้งมาเกี่ยวข้องเนี่ยมันทำให้ค่า status ต่างๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นด้วย มีทั้งลดความเสียหายเพิ่มพลังโจมตีตรงนี้ค่ะมันให้ค่อนข้างหลายส่วนมากๆเลยเซฟรู้สึกว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ย อาจจะต้องรอดาวปลุกดาวก่อนปลุกพลังก่อนไหมถึงจะค่อยมาเล่นตัวนี้นะคะหรือเพื่อนๆรอทีมจากช่องอื่นๆเพิ่มเติมได้เลยเช่นกันนะคะเผื่ออาจจะมี trick หรือมีอะไรที่สามารถเล่นได้หรืออาจจะไปเล่นเป็นเคาน์เตอร์ป้าแป้งอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะทุกคนนะคะก็ทุกคนรอดูกันได้เลยเนาะอาจจะมีทีมที่ออกมาสำเร็จรูปก็ได้เช่นกันค่ะทุกคนเดี๋ยวรอติดตามชมนะนะคะแล้วก็พยายามเก็งหวยทุกคนว่ามันอาจจะได้เล่นตีบอสกิลหรือเปล่าไม่ชัวร์นะคะบันนี่เนี่ยน่าจะได้บอสกิลแหละเนาะแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนหรือว่าไปทดแทนอะไรบ้างหรือไปแทนตัวครีมสดไม่แน่นะคะเดี๋ยวรอดูกันนะคะทุกคนเอาล่ะนะคะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับการรีวิวนะคะคุกกี้เทพอัศนีในครั้งนี้นะคะหวังว่าทุกคนน่าจะชอบเนาะแล้วก็เออลองปั้นสักแบบ เลเวลสิบก่อนก็ได้แล้วค่อยๆทำไปอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะไม่ต้องแบบซีเรียสแบบทีเดียวฉันต้องปั้นสามสิบเลยอย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะค่อยๆทยอยเก็บไปได้ค่ะทุกคน ก็ในส่วนนี้นะคะเพื่อนๆแนะนำเซฟเพิ่มเติมได้นะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเจอกันค่ะฝากติดตามเซฟด้วยนะคะแล้วเจอกันนะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณการรับชมนะคะบ๊ายบาย